ผม เรียนว่าวันนี้ ผมดีใจภูมิใจนะครับที่เป็นคนอีกคนหนึ่งนะครับที่ไปเห็น ความพร้อมเพรียงนะครับที่เขาเตรียมการที่จะเฉลิมฉลอง นั่นก็คือเราจะมีกฎหมายที่คุ้มครองและส่งเสริมของพวกเรานะครับ ผมเห็นการแถลงข่าวมามากมายแล้วแต่ที่นี่สนุก สนุกจริงๆนะครับเพราะเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริง ผมเรียนในนามรัฐบาลว่ารัฐบาลเห็นว่าพี่น้องกลุ่มหลากหลายทางเพศเนี่ยนะครับ มิใช่เป็นภาระ ให้กับสังคมแต่อย่างใด แต่พี่น้องเขาเหล่านี้เขาเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ นะครับผมจึงถือโอกาสว่า ขอชื่นชมยินดีนะครับโดยเฉพาะการวันนี้ เรามาพูดคุยนะเราจะเฉลิมฉลองอย่างไรในปลายเดือนนี้ใช่ไหมครับก็เห็นว่ามี มิเฉพาะในกรุงเทพนะครับแต่รวมไปถึงในจังหวัดต่างๆอีกเกือบยี่สิบจังหวัดนะ ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับผมก็เลยภูมิใจ นะครับงานใดที่จัดยิ่งใหญ่มีคนมาเที่ยวเยอะๆนั้นคือสิ่งที่พึงปรารถนาของรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับจะทำให้เรามี เงินและก็มีรายได้นะครับเพื่อจะให้เข้าเป้า สามจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับ
ค่ะในส่วนของคุณสานนท์นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือกรุงเทพจะกลับมามีสีสันคึกคักยิ่งกว่าปีก่อนๆเพราะว่าจัดขึ้นแต่ละครั้งก็คือได้การตอบรับอย่างดีทุกครั้งเลย
ครับ ครับ
ค่ะในส่วนของกรุงเทพตรงนี้มีการเตรียมการอะไรยังไงถึงไหนแล้วคะ
ก็ปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่ๆครับ เพราะว่าทางท่านรัฐมนตรีก็กล่าวแล้วว่า ปีนี้เป็นปีที่มีความพิเศษ เพราะว่า มีกฎหมายที่จะคุ้มครองพวกเรา น่าจะอยู่ในขั้นตอนที่จะใกล้ถึงความฝันแล้ว ก็คิดว่ากรุงเทพมหานครก็ดูแลสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คงเป็นความปลอดภัย
ค่ะ
ของพี่น้องว่าอยากให้พี่น้องมาร่วมกันยินดี แล้วก็มาแสดงออกมาเดินขบวนกันนะครับแล้วก็ความปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับพวกเราก็จะดูแลอย่างเต็มที่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เชิญชวนในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ครับ
ค่ะในส่วนของคุณวาดดาวค่ะผู้ก่อตั้ง นฤมิตไพรด์ใช่ไหมคะก็คือครั้งนี้เนี่ยก็คือเป็นหัวเรือใหญ่เหมือนกันอีกหนึ่งท่านที่กำลังเตรียมจัดงานก็คือมีพี่ๆน้องๆ แอล จี บี ที เนี่ยมาเยอะแยะมากมายเลยในปีนี้เรามีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ค่ะ ปีนี้นะคะเราได้จัดเป็น festival ก็คือหมายความว่ามีกิจกรรมที่หลากหลายเพิ่มขึ้น เพื่อรองรับแล้วก็ส่งเสียงเรียกร้องสิทธิ์ด้วยค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เพียงแค่การเฉลิมฉลองเอ่อรวมไปถึงตัว festival ที่สำคัญ แล้วก็ไฮไลท์ที่เราอยากจะเชิญทุกท่านมานะคะ ก็คือการ Drag Bangkok ซึ่งการรวมเหล่า Drag เยอะที่สุดในเอเชีย และจะทำให้ branding ของ Drag อะค่ะ กลายเป็น branding สำคัญที่จะนำเอาศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ศิลปิน drag ส่งออกเป็นศิลปินส่งออกของประเทศไทยให้ได้ อีกอันหนึงคือ forum ค่ะ
ค่ะ
forum รวม forum มากกว่า สามสิบ forum นะคะ แล้วก็ ยี่สิบ กว่าเวิร์กช็อปจากพันธมิตรหลากหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของ ยู เอ็น กระทรวงต่างๆนะคะสถานศึกษาธรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็รวมไปถึง community แล้วก็ภาคธุรกิจ สามสิบ กว่า forum อะค่ะ จะเป็น forum ที่จริงๆ ก็เป็น forum ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะที่รวมเอา Economic Forum เอา forum ของ Wellness หรือ Medical ซึ่งเป็นเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ เราเชื่อว่าเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์เนี่ยมันจะสามารถส่งให้เศรษฐกิจ มี จี ดี พี กระเตื้องได้เป็นหลายแสนล้านเลยค่ะ เพราะว่าการผ่าตัดยืนยันเพศ หนึ่งคนของถ้าพูดง่ายๆ น้องกระเทยคนหนึ่งอยากผ่าตัดนะคะสองแสนถึงสองล้านนะคะ เป็นกระเป๋า Luxury Brand เลยที่เรามองเห็น รวมไปถึงตัว Tourism นะคะ แล้วก็มีอีก สองสาม forum ที่สำคัญ Human Rights Forum ค่ะ forum ที่พูดถึงเรื่อง สิทธิมนุษยชน เรามีการออกแบบการเรียนรู้ในเรื่องของ Education Forum ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเทคโนโลยี forum แห่งเทคโนโลยีเนี่ยคือ forum ของอนาคตทำยังไงให้เทคโนโลยีสนับสนุน แอล จี บี ที และ แอล จี บี ที เป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยี แต่สิ่งที่เราลืมไปไม่ได้ก็คือ forum ที่พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม ขยะเท่ากับแฟชั่น เท่ากับโลกรวน เราเอาเรื่องจริงมาคุยกัน และจะทำให้เห็นว่า ขบวนของ Bangkok Pride อ่ะมันเปลี่ยนแปลงสังคมที่มากกว่าแค่เรื่องเพศค่ะ
ทีนี้ถามท่านรัฐมนตรีนิดนึงครับในนามของรัฐบาลนะครับที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่เทศกาลแต่ว่ามันเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตด้วย ทีเนี้ยสมรสเท่าเทียมเนี่ยเข้าไปในชั้นสวแล้วทีเนี้ยยังมีเรื่องของคำนำหน้านามมีของ sex worker มีเรื่องของขจัดการเลือกปฏิบัติ หลังจากนี้จะมีแนวโน้มทิศทางตามมายังไง ถ้าเราเห็นว่าศักยภาพของ แอล จี บี ที ไทยมีขนาดนี้นะครับ
ครับก็ นั่นก็หมายความว่า พี่น้องเหล่านี้ก็จะมี สิทธิเสรีภาพนะครับการคุ้มครองด้วยการส่งเสริม เป็นคนไทย เชื้อชาติไทยอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับสมบูรณ์โดยทั่วหน้า
จะมีการเสนอกฎหมายตามไปคุยในครม.
ซึ่ง ก็ก็จะจะมีกฎหมายลูกออกมานะครับ ลงไปถึงถึงการปฏิบัติจดทะเบียนสมรสนะครับ นะครับแต่ก่อนมันก็มีแต่ชายกับหญิงอย่างนี้นะครับ เพศใดก็ได้อยู่แล้วนะครับครับผมต้องบอกว่า ท่านนายกท่านให้ความสำคัญมากๆนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดท่านจะเป็นคนหนึ่งแล้วที่จะร่วมเดินกับพี่น้องผมก็เชื่อในคณะมนตรีก็ดีจะมีเยอะและผมคิดว่าผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะมาร่วมแสดงความยินดีนะครับในงานนี้
ถามพี่ดาวครับเรื่องของการประกาศ World Pride สองพันสามสิบ ปีนี้เราเห็น เจ้าของบ้านอย่างกทมนะครับแล้วก็เห็นนายกรัฐมนตรีจะมาเปิดงานวันที่สามสิบเอ็ดด้วยมันสะท้อนความพร้อมยังไงบ้างครับ
เป็นแค่ก้าวแรกค่ะ เพราะจริงๆแล้วอะค่ะ World Pride จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ากฎหมายมันไม่ได้มีคุ้มครอง เพราะฉะนั้นนะคะก้าวแรกที่ทางฝั่งท่านนายกรวมไปถึงทางฝั่งเมืองท่านผู้ว่าสนับสนุนโดยตลอดเรื่องสมรสเท่าเทียมกำลังจะผ่านก้าวที่สองก้าวที่สามเรื่องของการคุ้มครองอย่างที่ท่านรัฐมนตรีพูดว่าเป็นนโยบายของนายก เรื่องของการคุ้มครอง gender recognition ท่านนายก เป็นคิดว่าน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี น้อยคนในประเทศนี้ที่พูดคำว่า sex work is work ซึ่งมีความหมายกับพวกเรามาก รวมไปถึงการขจัดการเลือกปฏิบัติเราอะค่ะทำงาน World Pride ไม่ได้เป้าหมายของการจัด celebrate ใหญ่โต แต่เราต้องการคุณภาพชีวิต แล้วก็ต้องการให้กฎหมายเหล่านี้ผ่านค่ะ การปูการปูทางอย่างเงี้ยจะเป็นป้อมปราการสำคัญว่าสังคมสนใจและอยากให้กฎหมายผ่านค่ะ
สุดท้ายนี้ขอให้เชิญชวนงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนิดนึงค่ะ
ท่านท่านก่อนไหมคะ
ครับ ครับพี่น้องชาวไทยครับ นะครับผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับได้มาร่วมฉลองนะครับความสำเร็จและความภาคภูมิใจของพี่น้อง นะครับกลุ่มหลากหลายนะครับทางเพศนะครับซึ่งจะมีการเฉลิมฉลองในปลายเดือนนี้ไปจนถึงวันที่สี่แล้วก็ยังมีปลายปลายเดือนหน้านะครับในจังหวัดต่างๆในภูมิภาคอีกด้วยนะครับทั้งนี้ นะครับเพื่อจะให้งานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ นะครับสนองนโยบายรัฐบาลให้มีคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับแล้วก็เรียนพี่น้องทุกคนว่าขอได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าของบ้านที่แสนดีนะครับเปิดทั้งประตูบ้านประตูใจต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวทั้งหลายให้เข้ามาแล้วให้เข้ามาอีกตลอดตลอดไปนะครับครับขอบคุณมากๆครับ
จริงๆ แล้วอย่างบุโกะบอกนะว่าความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันมีมานานแล้วแต่จริงๆ แล้วต้องบอกว่าในประเทศไทยของเรานะคะก็เริ่มที่จะชัดเจนก็ถือว่าเป็นหมุดหมายที่ดีสำหรับงาน Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ ก็จะจัดยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆ บุโกะในตัวแทนของ แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะก็ดีใจมากๆที่ เป็นอีกพลังขับเคลื่อนที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้แสดงตัวตนรวมถึงความหลากหลาย แล้วก็สมรสเท่าเทียมก็ถือว่าเป็นหมุดหมายที่ดีก็ขอบคุณทุกๆฝ่ายที่ร่วมกันทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้ขึ้น แล้วก็เป็นงานที่ทำให้พวกเราชาวสีรุ้งทุกๆคนนะคะ มีจุดมุ่งหมายแล้วก็แสดงความเท่าเทียมกันค่ะพี่ปูล่ะคะ
ครับ
อ่ะพี่ปู
ก็มาร่วมยินดีนะครับกับกับน้องๆเพื่อนๆ
ค่ะ
แอล จี บี ที คิว ทุกๆคนนะครับเพราะว่า วันหนึ่งเราก็ได้บรรลุเป้าหมายอย่างอย่างแท้จริงนะครับแล้วแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในในวันที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคือ Bangkok Pride ใช่ไหม Bangkok Pride Festival แล้วก็จะมีศิลปินหลายๆเขาเรียกว่าหลายๆเพศสภาพ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และอาจจะมีเราอยู่ตรงนั้นด้วยเพื่อเป็นกำลั่งใจในในวันนั้นด้วย
ใช
อืมค่ะว่าวันปีนี้คือจัดยิ่งใหญ่มากด้วยใช่ไหม
เช่นเดียวกัน ครับผม
ขบวนเนี่ยจะยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีหลายพันธมิตรด้วยเนาะพี่ปูเนาะ แล้วก็มีหน่วยหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน
ครับ
แล้วก็มีห้างร้านสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยได้ได้สนับสนุน เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยบุโกะมองว่าทุกคนเนี่ยคือเล็งเห็นความเท่าเทียม
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือดารา ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่เราอยู่รวมกันในสังคมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุโกะว่ามันเป็นหมุดหมายแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีจริง ๆ ที่ที่จะเกิดงานครั้งนี้ มันถือว่าเป็นประกาศให้โลกรู้ด้วยนะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่แสดงความเท่าเทียม แล้วก็เป็นหับแห่งใหม่
ครับ
ที่จะให้ชาวสีรุ้งทุกๆคนนะคะ ได้เดินทางมารวมถึงนี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์จริง ๆ ที่ทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจที่ท่านรัฐมนตรีนะคะรวมถึงท่านผู้ว่าทททเนี่ยได้บอกไว้ว่าเป็น เอ่ออีกหนึ่งหมุดหมายที่พวกเราเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้เงินเนี่ยนะคะกระจายรายได้แล้วก็เข้ามาสู่ประเทศไทย พวกเราเนี่ยแหละนะคะที่ที่จะทำให้ให้ซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่จะทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาในประเทศเนี่ยได้
เยอะด้วยเยอะมากด้วย ครับ ครับ
ได้แสดงกับศักยภาพจริง ๆ โดยที่ก่อนในนี้อย่างที่ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านบอกว่าเราอาจจะไม่ถูกกล่าวถึง แต่ว่าวันนี้เนี่ยด้วยความก็เพศเนี่ยมันไม่มีจำกัดแล้วเอ่อความว่าเป็นเพศเนี่ยหรือว่ารสนิยมเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของแต่ละบุคคลเราไม่สามารถจะระบุได้ว่าใครชื่นชอบแบบไหนคุณเป็นชายหรือเป็นหญิงณวันนี้ในยุค สองพันยี่สิบสี่ แล้วทุกคนเท่าเทียมกันหมด
ครับ
เอ่ออีกหนึ่ง กฎหมายก็คือสมรสเท่าเทียมด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง
ค่ะ พี่ปูก่อนเลยค่ะ
ครับก็สมรสเท่าเทียมผมคิดว่าอันที่จริงแล้วน้อยน้อยประเทศนะที่จะที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเรามองเห็นแล้วว่าเอาเอาจริงแล้วตอน ผมมัธยมเนี่ยผมก็เจอเพื่อนๆที่เป็น แอล จี บี ที คิว มาตั้งแต่มัธยมแล้วเราเล็งเห็นว่าประเทศไทยมีเยอะนะ
ค่ะ
เยอะมากๆแล้วเป็นประเทศหนึ่งที่ เรียกได้ว่าเอ่อคาบาเล่ก็โด่งดังสุดๆดัง่สุดๆเลยดังกว่าประเทศใดๆแล้วก็มีความเอ่อเรื่องของความสามารถของ
อืมใช
เอ่อน้องๆเพื่อนๆที่เป็น แอล จี บี ที คิว นี่ไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่าหลายๆยุคหลายๆสมัยมาเราเล็งเห็นว่าเราเห็นว่า เพศนี้เป็นเพศที่โคตรเก่ง
มีความหลากหลายจริงๆนะแล้วก็ไม่ได้เอ่อน้อยไปหรือว่าที่จะด้อยไปกว่าใครเลยด้วยบุ๊กบอกว่าทั้งหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชนหรือว่าห้างร้านต่างๆเนี่ยนะคะต้องมีคนที่มีความหลากหลายทางเพศอยู่ด้วยแล้วแหละเพราะว่าพวกเราเองนะอยู่ร่วมในสังคมได้
มีความหลากหลายจริงๆครับ
แล้วก็สร้างความสนุกสนานรวมถึงความเท่าเทียมแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆให้กับทุกๆองค์กรอยู่แล้วค่ะ แต่สำหรับเรื่องสมรสเท่าเทียมนะบุ๊กโกก็ต้องขอแสดงความดีใจสำหรับทุกๆท่านเลย เพราะว่ากฎหมายได้ออกมาชัดเจนแล้วเพราะก่อนหน้านี้ปัญหามันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ อย่างเช่นว่าคู่สมรสนะคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่ต้องแบบมีการผ่าตัดแล้วก็รักษาโดยด่วนเนี่ย คู่ชีวิตไม่สามารถจะเซ็นได้นอกจากพ่อแม่หรือคนที่นามสกุลเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยหลาย ๆ ชีวิตเนี่ยนะคะเขาพลาดหวังแล้วก็สูญเสียไปรวมถึงเนี่ยเรื่องมรดกก็สำคัญที่สุดคือหลาย ๆ คนเนี่ยเขาสร้างมาด้วยกัน แต่ถึงที่คู่ชีวิตคนใดคนหนึ่งเนี่ยสูญเสียหรือเสียชีวิตไป ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับทรัพย์สมบัติโดยที่หามา อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบ บุกโกะดีใจนะสำหรับคนที่เขามีคู่ แล้วก็เราเห็นรุ่นพี่เรารุ่นปู่รุ่นย่าเราหรือว่าพี่ๆ แอล จี บี ที ที่เขาประสบปัญหาแบบนี้หลายคน จนวันนี้เนี่ย ทุกคนเล็งเห็นถึงความเท่าเทียมกันอันนี้ก็คือนิมิตหมายที่จริงๆ
ครับ
รวมถึงนี่นะคะอย่างที่บอกว่าหลาย ๆ คนถามถึงเรื่องการขอบุตรบุญธรรม อันนี้เนี่ยนะคะเอ่อได้ถามผู้ใหญ่มานะคะรวมถึงทางกฎหมายเนี่ยตอนนี้ก็สามารถที่จะทำได้แล้ว แต่ว่าอาจจะมีบางจุดที่จะต้องมีการควบคุมหรือดูแลอย่างเช่นเด็กหลอดแก้วหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องถามกระทรวงสาธารณสุขในการแก้กฎหมาย แต่เหนือสิ่งอื่นใดนี่คือหมุดหมายที่ดี นี่คือนิมิตหมายที่ดีที่เราจะก้าวไปสู่สังคมที่เรียกว่า
ครับ
เจริญจริง ๆ แบบเต็มรูปแบบแล้วก็เต็มปากเต็มคำค่ะใช่
อ่าอ่ะสุดท้ายฝาก
ใช่
Bangkok อ่า Pride หน่อยค่ะที่จะถึง
อ่ะพี่ปูก่อนเลยค่ะ
ก็ Bangkok Pride Festival นะครับเป็นงานใหญ่ big big จริงๆนะครับสำหรับสำหรับปีปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ
ค่ะ
ใครก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะคุณจะเป็นเพศสภาพไหนก็แล้วแต่ไปร่วมยินดีแล้วก็ไปร่วมขบวนพาเหรดนะมันมีกิจกรรมมากมายเหลือเกินแล้วก็ไปร่วมสนุกในในงานนั้นได้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนก็ก็แล้วแต่ด้วยนะตอนนี้เพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่
เราเปิดประเทศทำงานนี้เพื่อรองรับชาวต่างประเทศชาวต่างชาติด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะ ก็เหมือนกันค่ะฝากเอาไว้สำหรับ Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่สิ้นเดือนพฤษภาคมจนถึงวันที่ สี่ มิถุนายนนี้นะคะ ก็จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้เราไปสร้างนะคะ ปรากฏการณ์นะคะให้ทั่วโลกได้เห็นความเท่าเทียมของในประเทศไทย นี่แหละค่ะเรียกว่า Bangkok Pride จริง ๆ เลยนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ